เป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังอีกคนที่ชื่นชอบการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมาก มีเวลาว่างเมื่อไหร่ต้องไปร่วมออกกำลังกายเตะฟุตบอลตลอด สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อหน้าหยกโตโน่ ภาคิน ศิลปินรูปหล่อเลือดเนื้อเชื้อไขขอนแก่นโดยกำเนิด ที่มีผลงานให้แฟนๆติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ในวัย 34 ปีจากจังหวัดขอนแก่น มาถึงราชบุรีมิตรผล FC ถ้าติดตามโตโน่จะรู้ว่าชื่นชอบการเตะฟุตบอลเป็นอย่างมาก และมีความสามารถเล่นฟุตบอลได้ดีอีกด้วย แถมยังฟิตอยู่ตลอด และล่าสุดทำเอาฮือฮาไม่เบา เมื่ออยู่ๆเพจสโมสรราชบุรีมิตรผล FC มีการเผยแพร่ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมปรากฏว่ามีดารานักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคินโผล่มาร่วมซ้อมด้วย จนชาวเน็ตต่างเข้ามาส่งคำถามและคำแซวว่าหรือโตโน่จะเป็นสมาชิกใหม่ของราชันมังกร โดยมีภาพของหนุ่มโตโน่ ร่วมลงฝึกซ้อมร่วมกับนักเตะราชบุรีมิตรผล FC ที่อยู่ในช่วงเรียกความฟิตเพื่อเตรียมทีมทำศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก แต่โตโน่มาร่วมฝึกซ้อมเรียกความฟิตของร่างกายในพื้นฟลอร์หญ้า เพราะตามบอลจักรพันธ์ที่เป็นเพื่อนซี้กัน ร่วมดูการฝึกซ้อมของทีม เลยมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมด้วย เห็นภาพโตโน่ในชุดราชบุรีมิตรผล FC แล้ว ต้องบอกเลยว่าหล่อสุดๆ ฟิตแอนด์เฟิร์มมาก